สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะคะ ตั้งแต่รีวิวเจ้า gripper mini ไปนะคะ ลูกค้าหลาย ๆ คนก็อยากได้ที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึง วันนี้เราตาม gripper อีกตัวหนึ่งมาให้นะคะ ก็เป็นขนาดที่กำลังดีนะคะ เป็นอลูมิเนียม ถ้าถามหนูหนูว่าตัวใหม่ดีขึ้นนะคะ คือเขามีไกปืนให้ด้วยนะหล่อมากนะคะ เป็น gripper อลูมิเนียมรุ่นไกปืนนะคะ มาพร้อมสาย safety เอาไว้คล้องหูกางเกงได้เนาะไม่ตกน้ำแน่นอนหรือว่าคล้องกล่องเอาไว้ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจับปลาอยู่แล้วบิดปุ๊บ ล็อกอย่างนี้ยกยก แล้วปลาเกิดดิ้นเรายังสาวอะไรได้นะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มองหา gripper Japan ในราคาไม่ถึงหลักพันนะคะ หนูว่าเจ้าตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ มีโช้ค ตรงกลางเขาจะมีเป็นโช้คสปริงให้นะคะ ซึ่งอันนี้มันช่วย ซับแรงเวลาที่ปลาเขาดิ้น หรือว่าเวลาที่เรากดตรงเนี้ย มันช่วยได้เยอะนะคะ ถ้าเกิดไม่มีสปริงตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างหนืดแล้วก็ฝืดเวลาปลาเขาดิ้นเวลาอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีช่องว่างอยู่ ทำงานมาได้ดีนะคะ แล้วก็สาย safe ก็จะเป็นอย่างดีนะคะ ยืดแล้วพอกลับมาได้ เนี่ยอย่างเงี้ยสายเฉพาะสายกับที่คล้องอย่างเดียวอะเส้นละ100 บาทแล้วนะคะ เพราะว่าข้างในเขาจะเป็นสลิงอยู่นะ ไม่ใช่พลาสติกแบบเส้นละ20 บาทที่มันยืดแล้วมันจะไม่กลับมานะคะย้วยไปเลยว่าง่าย ๆนะคะ เจ้าตัวนี้หนูก็ เอามาให้สายตีกระพงตีปลาช่อนตีชะโดนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ เวลาเราเกี่ยวปากปลาเนี่ย ตัวปากจับเขาอ่ะ มีเดือยล็อกขึ้นเหมือนเดิมนะคะ เหมือนตัว gripper mini ที่เพิ่มการจับให้มันถนัดมือขึ้นนะคะ เจ้าตัวนี้น้ำหนักเบานะคะ มีตัวกันหลุดเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเวลาปลาเนี่ยที่เขายกขึ้นมาแล้วติดช่วงกระดูกปากเขาเนี่ย มันจะเข้ามาอยู่ตรงล็อกเบ้านี้พอดีนะคะ ล็อกเบ้านี้พอดี แล้วจะมีเดือยเล็ก ๆ ขึ้นมานะคะทำให้เวลาปลาเขาดิ้นเนี่ย มันไม่หลุดนะคะ มันไม่หลุด โอกาสที่ปลาจะหลุดน้อยกว่ารุ่นเก่าๆเยอะนะคะ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าเราไปยกปลาโดยที่แบบไซส์7ไซส์8โลแล้วไม่ประคองหางเนาะ เวลาเรายกปลาพวกนี้ล็อกปากปลาเนี่ยก็คือยกได้ถ่ายรูปสวยนะคะ แล้วก็จับหางเขาประคองหน่อย ถ้าจะเป็นอย่างนี้เลย โคตรหล่อนะคะโคตรหล่อจินตนาการว่าตรงนี้เป็นปลานะคะ ตัวใหญ่ๆ ยกหางอยู่ โอ้โหโคตรหล่อนะคะ ข้อสำคัญของการใช้ gripper เนี่ยหนูแนะนำนิดนึงนะคะ การมี gripper มันดียังไงรู้ไหมคะ เวลาที่เรา อยากจะปลดเหยื่อจากปากปลาเหยื่อปลอมเนี่ยค่ะ เวลาที่เราเอามือล้วงเข้าไปเนี่ย จับปากเขาใช้มือเปล่านะ คิดภาพตามนะ ใช้มือเปล่าจับปากจับกระดูกปากเขาเนี่ยหนึ่งคือนิ้วโป้งเราอ่ะจะถูกฟันปลาซีกเล็กๆอ่ะบาดนะคะ ถ้าเป็นพวกปลากระพงเนี่ย ลูกค้าหลายคนจะเข้าใจแต่ปลาช่อนเนี่ยจะเห็นชัดว่ามันเป็นฟันเลยนะคะ นิ้วเนี่ยเรียบร้อยค่ะพี่ด้านหมดนะคะ กับอีกจุดหนึ่งที่อันตรายถ้าไม่มี gripper ก็คือ เวลาเกิดเขาดิ้น เอาคีมล้วงเข้าไป อันนี้ลากมือจับปากอยู่ แล้วเกิดเขาดิ้น แล้วมันหลุดมือ เหยื่อปลอมที่อยู่ตรงปากเขาเกิดกระเด็นปุ๊บปาก หาหมอนะคะ ICU เท่านั้น เพราะฉะนั้นมีเจ้าตัวนี้ไว้อุ่นใจกว่านะคะ น้องๆหนูๆที่ เพิ่งกดติดตามหรือเพิ่งหัดตกปลาอาจจะยังไม่ต้องมีก็ได้ ใช้คีมปากยาวๆก่อนก็ได้ แต่เวลาจับมันไม่ถนัดหรอกนะคะ แต่เดี๋ยวพอเราใช้ไปสักพักเราก็ต้องซื้อนะคะ ข้อดีของพวกสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งตัวช่วย safety เรานะคะแล้วก็ safety ปลาด้วยนะคะหนึ่งคือเราจับเขาอ่ะไม่ได้ไปกดนะคะล็อกแค่ตรงกระดูกปากนะคะแล้วก็ประคองหางไว้เวลาเรายกถ่ายรูปก็เท่ save ปลาด้วย บางคนจับปลาแบบปลดเหยื่อใช้กดปลาลงกับหินนะคะบางทีลูกตาเขาอ่ะไปขูดกับก้อนหินนะคะ ตาเขาจะบอดเอานะคะมันอันตรายนะใช้พวกนี้ดีกว่าอันนี้คือข้อดีของ gripper ในความรู้สึกหนูนะคะ บอกลูกค้าใหม่ๆไว้เกิดแบบเอ้ยไม่รู้ว่ามันจำเป็นยังไงมันก็จำเป็นตรงนี้แหละค่ะนอกจากจะช่วยเราในการปลดปลาแล้วมันคือช่วย save เราแล้วก็ save ปลานะคะ save เราแล้ว save ปลาไม่ทำให้ปลาช้ำนะคะ หลายๆคนที่แบบเป็นมือใหม่ก็ลองติดตามดูนะคะเราก็จะมีเทคนิคสาระเล็กๆน้อยๆเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆพวกนี้พูดอยู่ในคลิปนะคะก็จะบอกไว้ เจ้าตัวล็อกนี้ก็จะดีเหมือนกันนะ หนูชอบสายแบบนี้นะคะมันใช้ได้นานเนี่ยยืด ไม่ขาดง่ายนะคะแต่มันถามว่ามีโอกาสขาดไหมมันก็คงมีแหละแต่ว่ามันดีกว่าเส้นละ20 บาทแน่นอนนะคะมี2สีนะคะขนาดก็ประมาณนี้นะคะมี2สี มาในบรรจุภัณฑ์อย่างดีนะคะมาในกล่องอย่างดีนะคะตัวนี้อยู่590 บาทนะคะ590 บาทนะคะมา2สีนะคะสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเวลาสั่งเข้ามาแจ้งมาได้เลยนะคะเอา gripper อลูมิเนียมไกปืนสีน้ำเงินครับพี่ นี่ กิปเปอร์อะลูมิเนียมไกปืนสีแดงครับพี่อันละ590 บาทนะคะสั่งทีเดียว2อันก็ได้นะค่าส่งครั้งละ50 บาทโอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะรวมๆกันสั่งก็จะประหยัดค่าส่งไปเยอะนะคะสมมุติในเพื่อนในกลุ่มมีกัน 3-4 คนอย่างเงี้ย มีกัน 3-4 คนอย่างเงี้ยสั่ง4อันพี่เสียค่าส่ง50 บาทแต่ถ้าเกิดพี่แยกกันสั่ง4คนพี่เสียค่าส่งรวมกัน4คนก็จะเป็น200 บาทเห็นปะประหยัดไปเยอะนะคะไม่ต้องวิ่งรถออกมาจากบ้านโอนเงินรอรับของหน้าบ้านได้เลยกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 นะจ๊ะฝากไว้อีกคลิปนึงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ